สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะส้มกลับมาพร้อมกับรีวิวลิปรุ่นใหม่จาก romand นะคะ รุ่นนี้นะคะชื่อรุ่นว่า Dewy Full Water Tint นะคะ ก่อนหน้านี้นะเขามีรุ่นฉ่ำด้วยกันอยู่ สอง รุ่นนะคะ ก็คือ Juicy lasting tint นะคะ ก็คือรุ่นในตำนานเนาะอีกอันนึงนะคะเป็น glasting water tint นะคะ เดี๋ยวในคลิปนี้นะคะส้มจะมารีวิวให้ดูนะคะว่ารุ่นนี้เนื้อเขามีลักษณะเป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เทียบกับ สอง รุ่นฉ่ำที่เขาออกมานะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวไปเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่าค่ะ เริ่มจาก packaging ก่อนนะคะ คือ packaging รุ่นนี้จะมีความแตกต่างเนาะจากสองรุ่นก่อนนะคะ เพราะเขาเป็นแบบเหลี่ยมนะคะ เป็นอะคริลิกนะคะทุกคน ก็คือมีความสวยนะคะ แต่ว่าในส่วนของเวลาเปิดปิดอะค่ะส้มรู้สึกว่ามันไม่ค่อยลงล็อกดีเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ตัวฝาค่ะเวลาเราหมุนขึ้นมารูของตัว applicator ที่จะออกมาได้นะคะ มันจะแคบลงกว่าเดิมนะคะ เวลาใช้เนาะก็ระวังนะคะ ถ้าสมมติว่ามันเปื้อนนะคะ ตรงขอบข้างๆ มันก็จะเปื้อนไปเลยนะคะ ซึ่งในคอลเลกชันนี้นะคะเขาออกมาด้วยกันทั้งหมด แปด สีนะคะ จะเป็นเบอร์หนึ่งนะคะถึงเบอร์แปดนะคะ ซึ่งเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สี่นะคะ จะเป็นฝั่งแบบโทนเหลืองนะคะ โทนส้มนะคะ ส่วนเบอร์ห้านะคะถึงเบอร์แปดนะคะ ก็จะเป็นโทนออกชมพูนะคะ แล้วก็เป็นโทนเย็นนะคะ เราสามารถเลือกตามสีผิวของเราก็ได้นะคะ ว่าใครผิวอมเหลืองนะคะ ก็ไปเบอร์หนึ่งถึงเบอร์สี่นะคะ ผิวโทนอมชมพูนะคะ ก็เบอร์ห้าถึงเบอร์หกได้นะคะ หรือว่าจะเลือกตามสีที่ชอบได้เลยค่ะ เนื้อลิปรุ่นนี้นะคะส้มคิดว่าเป็นเนื้อที่ค่อนข้างบางเบาและสบายปากมากๆนะคะ ความฉ่ำของเขาสำหรับส้มนะไม่รู้สึกว่ามันฉ่ำมากนะคะ ใน layer แรกนะคะ แต่เราสามารถ build layer ให้มันฉ่ำเพิ่มขึ้นไปอีกได้นะคะ แต่ว่าตัวนี้ค่ะเขาเคลมมาว่าไม่ติดแมสซึ่งถ้าความมันส่วนเกินของเขาหลุดออกไปอะค่ะ มันจะยังเหลือความฉ่ำไว้นิดนึงค่ะทุกคน ซึ่งความฉ่ำตรงที่เหลือไว้ตรงนั้นอะมันจะไม่มีความเหนียวอะไรแล้วนะคะ แต่ปากเรามันยังดูฉ่ำอยู่ ซึ่งส้มก็ไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรเนาะ แต่หลังจากนั้นนะคะ มันก็ไม่ติดแมสแล้วค่ะ ส้มเลือกมาทั้งหมด สาม เบอร์นะคะ ก็คือ ศูนย์สาม นะคะ ศูนย์หก แล้วก็ ศูนย์เจ็ด นะคะ ซึ่งเบอร์ ศูนย์สาม นะคะ จะเป็นโทนพีชนะคะ ออกเป็นส้มๆอมชมพูนะคะ สีนี้ส้มคิดว่าเป็น เอ็ม แอล บี บี ได้นะคะ ทุกสีผิวสามารถทาได้นะคะ แล้วก็เป็นสีที่โซเอาเร็วมากๆนะคะ ร้านพร้อมส่งในไทยนี้ก็คือแทบหาไม่ได้เลยนะคะ ถ้าสมมติว่าใครเจอนะคะ แล้วก็คิดว่าจะเอาสีนี้นะคะ ไม่ต้องลังเลเลยนะคะ กดสีนี้ไปเลยค่ะ มาต่อกันที่เบอร์ ศูนย์หก นะคะ จะเป็นโทนชมพูที่ส้มทามาในวันนี้นะคะ ซึ่งโทนนี้นะคะจะเป็นชมพูออกโทนเย็นนะคะ จะไม่มีความติ่งส้มนะคะทุกคน เป็นชมพูเย็นเลยสำหรับคนที่ผิวออกอมชมพูหรือว่าผิวโทนผิวกลางๆก็สามารถใช้ได้นะคะ แต่ว่าใครที่ผิวโทนเหลืองแล้วก็ผิวสีเข้มมากๆนะคะ ส้มก็ไม่ค่อยแนะนำสีนี้นะคะ ต่อกันที่เบอร์สุดท้ายนะคะ คือเบอร์ศูนย์เจ็ดค่ะ เบอร์ศูนย์เจ็ดนี้นะคะ จะเป็นโทนแดงที่โทนเย็นเหมือนกันนะคะ แล้วก็ทาแล้วหน้าพุ่งมากๆนะคะ ส้มชอบเอามาทาข้างในปากนะคะ หรือในวันที่ต้องการลุคแบบจัดเต็มนะคะ ก็สามารถทาเต็มปากได้เหมือนกันค่ะ ทั้งสามสีนะคะ เวลาออกแดดก็จะเป็นโทนนี้นะคะ ส่วนเวลาในร่มนะคะ ก็จะออกเป็นสีโทนประมาณนี้ค่ะ ซึ่งกล้อง iPhone นะคะ มันจะติดเหลืองหน่อยนะคะสวอชกันที่มือไปแล้วนะคะ เดี๋ยวส้มไปสวอชกันที่ปากให้ทุกคนดูนะคะ ว่าแต่ละสีนะคะ ทาลงบนปากแล้วเป็นยังไงกันบ้างค่ะ มาสรุปความแตกต่างของ สาม รุ่นนะคะ มาพูดถึงรุ่นแรกกันก่อนนะคะ รุ่น Juicy lasting tint นะคะ รุ่นนี้ส้มมองว่าเขาเม็ดสีชัดที่สุดนะคะ แล้วก็มีโทนสีให้เลือกเยอะมากๆนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าจะประมาณ ยี่สิบห้า เฉดสีแล้วนะคะ ซึ่งคิดว่ามีเหมาะกับทุกๆโทนแน่นอนนะคะ และในเรื่องความฉ่ำนะคะ ก็คือบนปากอ่ะเขาจะดูฉ่ำนะคะ แต่พอความฉ่ำเขาหลุดอะค่ะ เวลาเรากินข้าวมันจะค่อนข้างหลุดออกไปหมดนะคะ แต่ว่าทิ้ง stain ไว้ค่ะ ส้มมองว่ารุ่นเนี้ยทิ้ง stain ไว้บนปากมากที่สุดนะคะ แล้วก็บนปากของส้มอะก็ยังได้สีที่ชัดค่อนข้างมากที่สุดนะคะสำหรับใครที่ต้องการความติดทนทั้งวันส้มยังมองว่ารุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ติดทนมากที่สุดของเขาค่ะ แล้วก็ในเรื่องของคราบนะคะ ด้านในปากสำหรับใครที่ทา tint นะคะแล้วชอบเป็นคราบที่ในปากนะคะส้มมองว่ารุ่นนี้นะคะ เป็นคราบในปากน้อยที่สุดนะคะ แล้วก็ยังเป็นรุ่นที่ส้มชอบมากที่สุดนะคะ แต่ว่าเนื้อเขานะคะจะมีความหนามากที่สุดนะคะ แต่ว่าไม่ได้หนักปากค่ะรุ่นที่สองนะคะก็คือรุ่น glasting water tint นะคะ รุ่นนี้ส้มมองว่าเขาให้ความฉ่ำวาวมากที่สุดนะคะ แต่ถามว่ามันหลุดไหมก็ยังมีหลุดบ้างนะคะทุกคน เป็นเรื่องปกติเนาะในเรื่องของความฉ่ำเขามันหลุดแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เวลาเรากินอาหารนะ หรือว่าเราเช็ดปากอะไรออกไปนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสำหรับใครที่เป็นคราบเวลาทา tint ง่ายๆนะคะส้มไม่ค่อยแนะนำรุ่นนี้เท่าไหร่เนาะส้มรู้สึกว่ารุ่นนี้ค่ะเขาเป็นคราบที่ปากแบบหลังทาค่อนข้างไวนะคะแล้วก็ระหว่างวันมีคราบเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะซึ่งถ้าสมมติว่าใครอ่ะเป็นคนที่ทาแล้วแบบชอบเป็นคราบในปากอะส้มก็ไม่ค่อยแนะนำรุ่นนี้นะแต่ว่าจะไปลองก็ได้นะคะรุ่นนี้เขาออกมาด้วยกันทั้งหมดน่าจะประมาณแบบเกือบสิบสีนะคะในตอนนี้ส่วนรุ่นสุดท้ายนะคะในเรื่องของความบางเบานะคะยกให้มากที่สุดนะคะแล้วก็ปากมันจะดูเหมือนเงาทั้งวันนะคะแต่มันไม่ได้มีความเงาบนปากหรือความมันบนปากแล้วนะทุกคนมันเหมือนแบบเป็นรุ่นที่ทาแล้วแนบสนิทไปกับปากมากที่สุดนะคะแต่ว่าพอทาปุ๊บนะคะก็จะมีความเป็นคราบที่ในปากเหมือนกันนะสำหรับส่วนตัวส้มคือมีปัญหาเรื่องนี้ตลอดนะคะแต่ข้อดีของมันก็คือระหว่างวันนะคะมันไม่ได้มีคราบบนปากเพิ่มและค่อนข้างเกาะติดปากค่อนข้างดีนะคะความติดทนทั้งสามรุ่นนะคะส้มมองว่า Juicy lasting tint นะคะเป็นเบอร์หนึ่งนะคะที่ติดทนแล้วก็ทิ้ง stain ไว้บนปากมากที่สุดนะคะตกถึงเย็นนะนะส่วนรุ่นที่สองนะคะที่มีความติดทนรองลงมานะคะส้มมองว่าก็คือรุ่นใหม่ของเขานะคะ Dewy Full Water Tint นะคะรองสุดท้ายก็คือตัว Glasting Water Tint นะคะถ้าผมพูดชื่อรุ่นผิดไปต้องขอโทษด้วยนะคะแบบมันคล้ายๆกันไปหมดเนาะแล้วก็เรียงแบบในหัวแบบงงๆนะคะถ้าในความรู้สึกส้มนะคะว่าลิปรุ่นนี้จำเป็นต้องเก็บไหมนะคะส้มรู้สึกว่าถ้าเราเป็นแฟนคลับเหมือนกันนะคะก็เก็บสักชิ้นหนึ่งนะคะแล้วก็มาลองเนื้อดูนะว่าเราชอบหรือเปล่านะคะแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับอะความแตกต่างบนปากอะส้มรู้สึกว่ามันไม่ได้มากขนาดนั้นนะคะเวลาทาเรารู้สึกว่ามันไม่ได้แตกต่างกันมากมีความรู้สึกว่าโอเครุ่นเนี้ยรุ่นออกใหม่เนื้อมันบางกว่าทุกรุ่นจริงๆนะคะถ้าสมมติว่าทุกคนอยากได้แบบลองก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าเนื้อมันหนาไปนะคะมันหนักปากทุกคนก็ลองเป็นรุ่นนี้ได้นะคะเพราะว่ามันสบายปากกว่ากันเยอะเนาะแต่เรื่องของภาพที่คนอื่นมองนะคะหรือเวลาเราทาแล้วเรารู้สึกอะไรเนาะมันไม่ได้แตกต่างกันมากนะคะคนก็ลองเลือกกันดูนะคะ ทั้งหมดทั้งสามตัวนะคะในความรู้สึกของส้มก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะคะหรืออยากได้รายละเอียดตรงไหนเพิ่มแล้วก็ลองคอมเมนต์คุยกันได้นะคะเดี๋ยวส้มจะมาไล่ตอบให้เนาะแล้วก็ถ้าใครมีความคิดเห็นแตกต่างกันยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้นะคะคนอื่นที่มาอ่านคอมเมนต์จะได้รับข้อมูลในหลายๆด้านเนาะพิกัดนะคะส้มจะทิ้งไว้ใน description box นะคะทุกคนสามารถไปดูกันได้นะคะสีเบอร์ศูนย์หกกับศูนย์เจ็ดนะคะ ส้มมาซื้อจากเอ่อ official ของเขานะคะแต่ว่าสีเบอร์ศูนย์สามนะคะส้มสั่งมาจากร้านพร้อมส่งในไทยเนาะทุกคนก็ลองไปดูข้างล่างได้นะคะถ้าเจอก็สามารถช็อปได้หรือจะไปดูร้านอื่นก็ได้นะคะวันนี้ส้มไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ